สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาพับเก้าอี้นะคะวงชัยโตนะคะ แบบนี้เลย เท่ๆเลยนะครับ ทำมาเริ่มพับกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมกระดาษอาดมานะครับ พับครึ่ง อึ้งแบบนี้เลยนะครับ พับครึ่งกระดาษนะครับ แบบนี้ ก็พูดง่ายๆก็คือจะทำทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจุดจัตุรัสนะครับทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
บ่ขึ้นไปลงไฟแห้งโอ้
ขั้นตอนแรกเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ นี่ พอได้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้แล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็แม่น
พับขึ้น จนเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ นี่เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ ที่เราเพิ่ม พับพับเพื่อเพิ่มเส้นนะครับ เป็นรูปบวกนะครับ นี่ ให้มันบวกแบบนี้กันเลยนะครับ พอบวกแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราพับพับแบบนี้นะครับ ลงมา ตรงกลางแบบนี้ทั้งสี่ข้างนะครับ
เอาไปถอดปลั๊ก
พับลงมา ทั้งสี่ข้างเลย
มึงมั่นใจที่ว่าบ่เปิดไฟแห้งเนาะ
แล้วเราก็จะได้เป็นรูป รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่
อิหยังเขาบ่กิน
หลังจากได้สี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับ
ฉีดยา เขาก็บ่กินนอนก็บ่หลาย
ก็ต้อง เออ
เฮ้ย
กางออกนะครับ นี่กางออก แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โต๊ะ นี่ตั้งได้นะครับ แบบนี้เลย แบบเดียวกันเลยนะครับ แต่แค่นี้ใหญ่กว่า อันนั้นเล็กกว่า นะครับ แล้วใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย